สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ พาคุณผู้ชมไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ไปดูบทสรุปหลังเกมที่เล่นกันที่แมนเชสเตอร์ครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ ตัวจริงของยูไนเต็ดในเกมนี้นะครับ ใช้หลัง 3แหละครับ เน้นเกมรับไว้ก่อนเลยลินเดเลิฟบายี่แล้วก็แม็กควายครับลินเดเลิฟหายเจ็บกลับมาทันนะครับ คู่กลางรับเป็นแม็กทอมิเนแล้วก็เฟร็ดนะครับ ส่วนวิงแบ็กซ้ายขวาก็เหมือนเดิมครับลุคชอและวันบิสซาก้าบรูโน่เป็นตัวรุกนะครับกรีนวูดได้ลงแทนคาวานี่ที่มีการบาดเจ็บแล้วก็โรนัลโดครับนี่เป็นคู่หน้ายูไนเต็ด ส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนครับซิตี้ครับประตูเป็นเอเดอร์สันนะครับคู่กลางลาป็อกลงไม่ได้ก็ใช้จอห์นสโตนคู่กับเดียสนะครับขวาวอลเกอร์ซ้ายกันเซโลครับการรับเป็นโรดี้นะครับเบรนาโดซินวาและกุนโดกันนะครับส่วน 3 ตัวรุกที่สลับกันไปมาได้หมดนะครับกาเบรียลเชซุสฟิลโฟเดนแล้วก็เควินเดอบรอยนี่เป็นชุดใหญ่จัดเต็มของซิตี้เลยครับในการมาเยือนเพื่อนบ้านอย่างยูไนเต็ด เริ่มดูเกมกันเลยนะครับจังหวะยูไนเต็ดครับลุคชอเปิดฟรีคิกมาลูกนี้ได้โหม่งโดยแม็กควายแต่ว่า หลุดกรอบออกไปนะครับ โอกาสแรกครับยูไนเต็ดมาก่อนเลยครับจังหวะที่แม็กควายครับยังได้รับความไว้วางใจจากโซชาให้สวมปลอกแขนประจำทีมต่อเนื่องถึงแม้ฟอร์มจะหลุด ไปพอสมควรนะครับ โอกาสของซิตี้ขึ้นมาครับ ครอสฝั่งขวาจากวอลเกอร์ลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันแต่เคลียร์ได้เดลินเดเลิฟครับบอลยังไม่ตายครับออกมาทางซ้ายครับเจ้ากันเซโลไปสุดเส้นเลยครับแล้วเปิดตัดเข้ามาไปยี่สกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหรอดมาได้หนึ่งครั้งแต่คราวนี้ไม่รอดแล้วครับอีดิกบายี่ ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็ ความผิดพลาดของเขาครับทำให้ทีมเสียประตู แต่จะโทษแค่บายี่ก็ไม่ได้นะครับจังหวะแบบนี้ต้องโทษกันทั้งทีมนะครับเสียก็ต้องรับกันไปทั้งทีมครับจะโทษผู้เล่นคนเดียวมันไม่ใช่ โอกาสซิตี้ครับฟิลโฟเดนให้เข้ากลางมาเดบรอยยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วเชซุส DKR super save ครับ โอ้โห reaction เร็วมากนะครับกาเบรียลเชซุสรวมไปถึงดาวิด DKR ด้วยอีกครั้งที่วันบิสก้าประกบพลาดนะครับพยายามจะขึ้นไปบีบแต่ว่าโอ้โหตรงนั้นนะเปิดช่องเบอร์เรอร์เลยครับให้ฟิลโฟเดนหลุดมาแล้วก็ไหลมาเดบรอยยิงลูกนี้ติดบล็อกลุคชอแล้วเซฟอีกครั้งครับ เกือบไปครับยูไนเต็ดรอดมาแต่ก็รอดได้ไม่นานครับช่วงท้ายครึ่งแรกความไม่เข้าใจของแม็กควายและก็ลุคชออีกแล้วย้ำว่าอีกแล้วครับ คู่นี้อีกแล้วที่ทำให้ยูไนเต็ดนั้นต้องพลาดท่าเสียประตู โอ้โหนี่ครับดู DKR ก่อนหน้านี้เซฟพันละวันเลยครับ DKR จนสุดท้ายนี่มาเสียประตูจากความผิดพลาดครับ human error เลยครับความผิดพลาดของแนวรับครับ แม็กควายกับชอควรจะเคลียร์ครับจังหวะนี้เมื่อไม่เคลียร์ก็โดนลงโทษครับ 2-0 โอกาสซิตี้ยังไม่ครับโอ้โหโล่งเลยครับฝั่งนู้นเดอบรอยไหลมาโฟเดนวิ่งมาจับจริงโอ้โห เช็ดเสาออกไปครับนี่ครับแป๊บยังเสียดายเลยครับดูเขาวางเท้ายิง DKR ได้แต่มองแล้วนะครับไม่ทันแล้วครับแต่ว่ายังมีโชคช่วย หลังเกมครับบรูโน่บอกว่านี่คือบอลคนละชั้นเลยครับเขาเห็นเลยครับว่าซิตี้เหนือกว่ามากๆนี่ถึงเป็นพาดหัวที่ผมบอกว่าพ่ายหมดรูปครับ พ่ายหมดรูปคืออะไรไปดูสถิติหลังเกมกันหน่อยนะครับ นี่ครับสถิติหลังเกมซิตี้มีโอกาสถึง17ครั้งนะครับจาก open play ถึง10ครั้ง ขณะที่ยูไนเต็ดมีโอกาสแค่5ครั้งเท่านั้น แถมเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับ เล่นในบ้านแท้ๆครับจัดหลัง5มาสู้กับแมนซิตี้ เอาว่ากันตรงๆเกมแบบนี้ต้องชิงพื้นที่ในแดนกลางแต่ยูไนเต็ดกับโซชาคิดอะไรก็ไม่รู้ครับใช้หลัง5กลายเป็นซิตี้ได้ครองบอลเข้าใส่ฝ่ายเดียวเลยครับ แล้วเปอร์เซ็นต์การครองบอลของซิตี้นั้นก็ต้องบอกว่าสูงกว่าเห็นๆครับ 67.7% ขณะที่ยูไนเต็ดนั้น 32.3% เท่านั้นในเกมนี้ นี่คือสิ่งที่แฟนยูไนเต็ดมองว่าสกอร์ 2-0 น้อยก็จริง แต่ความพ่ายแพ้แบบนี้ หมดรูป โซชาจะอยู่ได้นานแค่ไหน
So we signed
แฟนๆนั้นคง
a
ไม่ต้องการแล้วครับแต่ว่า
the
สุดท้ายแล้วอยู่ที่บอร์ดบริหาร
very, very good.
นี่คือบทสรุปของเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับเจอกันใหม่
I
EP หน้า
away
สวัสดีครับ
the game. So.
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID